จากข่าว nokia กำลังฟื้นคืนโทรศัพท์มือถือรุ่นปุ่มกดกลับมาขายอีกครั้ง และเพิ่มหูฟังไร้สายในตัวเครื่องด้วย ก็เรียกเสียงฮือฮาไม่น้อยค่ะ ชวนให้หลายคนคิดถึงวันวาน เพราะว่าโตมากับมือถือในตำนานอย่างโนเกีย โนเกียหนึ่งในแบรนด์เทคโนโลยีที่ถูก digital disruption ค่ะ ในอดีตเนี่ยโนเกียก็เคยเป็นแบรนด์โทรศัพท์มือถือที่โด่งดังได้รับความนิยมอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ แต่ตอนนี้บทบาทอาจจะลดน้อยถอยลงไปบ้าง ว่าแต่ตอนนี้เนี่ยโนเกียทำอะไรอยู่ยังมีอยู่ไหม และอยู่จุดไหนในวงการเทคโนโลยีโลก ติดตามเรื่องราวนี้ได้กับพัฒน์ ภาณุนันท์ใน เซเว่น Minute Bizview สรุปความรู้ธุรกิจใน เจ็ด นาทีค่ะ ก่อนที่จะกลายมาเป็นยุคสมาร์ทโฟนเต็มตัวอย่างทุกวันนี้นะคะ มีแบรนด์มือถือรุ่นพี่ในตำนานค่ะ ที่เคยรุ่งโรจน์มาก่อน นั่นก็คือแบรนด์ nokia นั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นของบริษัทสัญชาติฟินแลนด์ค่ะ ซึ่ง nokia เองเนี่ยในสมัยก่อนเขาก็ออกโทรศัพท์มาได้รับความนิยมหลายรุ่นด้วยกัน เพราะว่ารูปลักษณ์เนี่ยดูทันสมัยสวยงามนะคะ และก็ยังขึ้นชื่อในเรื่องของคุณภาพ อึดถึกทน ถูกใจผู้บริโภค แต่ก่อนที่ nokia จะมาทำธุรกิจด้านเทคโนโลยีเขาทำธุรกิจอย่างอื่นมาก่อนนะคะ แล้วก็ทำหลายอย่างมากด้วย ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า nokia ถูกก่อตั้งขึ้นในฟินแลนด์ ถ้านับอายุมาถึงตอนนี้ก็ร้อยกว่าปีแล้วนะคะ ยุคแรกๆ nokia ไม่ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยีเลยค่ะ แต่ว่าเป็นโรงเลื่อยไม้และผลิตกระดาษ ก่อตั้งโดยเฟรดริก ไอเดสตัม เป็นวิศวกรเหมืองแร่จนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด บริษัท nokia คอร์ปอเรชั่นได้เกิดขึ้นมาทำธุรกิจหลายอย่างที่เกี่ยวกับป่าไม้ สายเคเบิล ยาง รองเท้า เคมีภัณฑ์ ไปจนถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ คืออะไรที่เป็นเทรนด์มาแรงช่วงนั้นเนี่ยก็จะจับกระแสหมดเลย แต่ต่อมา nokia ก็ค่อยๆขายธุรกิจบางอย่างไปนะคะ แล้วก็เริ่มเข้าสู่แวดวงการสื่อสารโทรคมนาคมอย่างเต็มตัว ภายใต้การดำเนินงานของ ซี อี โอ คนใหม่ที่ชื่อว่าจอมาโอลิล่า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ได้ผลิตโทรศัพท์เคลื่อนที่ระบบ จี เอส เอ็ม เครื่องแรกออกมาขาย นั่นก็คือรุ่น nokia หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง และอนาคตที่สดใสของ nokia ก็ได้เริ่มต้นตั้งแต่นั้น พอ nokia ทำโทรศัพท์มือถือออกมาขาย ก็ได้รับความนิยมอย่างมากเลยค่ะ คือยอดขายเนี่ยแซงหน้ามือถือโมโตโรล่าเลยนะคะ กลายเป็นแบรนด์โทรศัพท์มือถือที่ใหญ่ที่สุดในโลก เหตุผลที่ทำให้มือถือ nokia ได้รับความนิยมนะคะ ก็มาจากดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวดูทันสมัยในยุคนั้น คือถูกใจวัยรุ่นมากเลย แล้วก็ยังมีเกมงู เกมสุดฮิตบนมือถือของ nokia ที่ทั้งสนุกเล่นง่าย กลายเป็นจุดเด่นที่ใครๆก็มักจะพูดถึง ความสำเร็จของ nokia ทำให้ในปี สองพัน บริษัทมีพนักงานกว่า ห้าหมื่น คน ส่วนแบ่งการตลาดโทรศัพท์มือถือระดับโลกเนี่ยมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วก็เป็นตัวหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของฟินแลนด์ รายได้ nokia เนี่ยคิดเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ฟินแลนด์ ยุคทองของ nokia นะคะ ก็อยู่ในช่วงปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบหก ถึง สองพันห้า ค่ะ คือบริษัทสามารถทำรายได้ได้มากถึง สามหมื่น ล้านยูโรเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้การเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ของโนเกียแต่ละครั้งเนี่ย ก็จะได้รับความสนใจไปทั่วโลกเลยทีเดียว เป็น Talk of the Town นะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับปัจจุบันก็คงจะคล้ายๆกับ Apple ที่เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ iPhone ประมาณนั้นเลย โนเกียในยุคนั้นก็คงจะคล้ายๆกันค่ะ ยิ่งในยุคที่มือถือมันยังไม่ใช่สมาร์ทโฟนนะคะ การออกแบบมันดูน่าตื่นเต้น มันมีความสนุกและก็น่าสนใจกว่ายุคนี้เยอะเลยค่ะ โนเกียได้เริ่มสร้างนวัตกรรมในโทรศัพท์มือถือมายาวนานต่อเนื่องเลยนะคะ ยกตัวอย่างจอทัชสกรีนค่ะ ที่ใช้ในสมาร์ทโฟนปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วโนเกียออกแบบโทรศัพท์มือถือรุ่นที่มีจอทัชสกรีนมาแล้วหลายรุ่นด้วยกันก่อนหน้า iPhone ด้วยซ้ำนะ นอกจากนี้ก็ยังมีการออกแบบระบบปฏิบัติการนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Symbian และ MeeGo นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการเพิ่มฟีเจอร์ต่างๆเข้ามามากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องถ่ายรูป กล้องถ่ายวิดีโอ เพลงนะคะ รวมไว้ในโทรศัพท์มือถือของโนเกีย แต่พอยุคของสมาร์ทโฟนเข้ามายุคที่โทรศัพท์เป็นจอทัชสกรีนแบบเต็มจอนะคะ อย่างเช่น iPhone นี่ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเหมือนกันค่ะ ที่ทำให้โนเกียเข้าสู่ยุคตกต่ำลงไป นอกจากนี้ก็ยังมีปัญหาภายในองค์กรเกิดขึ้น และการตัดสินใจหลายอย่างที่ผิดพลาดของตัวโนเกียเองในปี สองพันหก ซี อี โอ คนใหม่อย่างโอลิเพคา คาลาสโว นำให้บริษัทเน้นไปที่การผลิตโทรศัพท์แบบเดิม มากกว่าที่จะมุ่งไปเทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งการที่โนเกียไม่ปรับตัวไปพัฒนาซอฟต์แวร์ แต่ยังให้ความสำคัญแต่ฮาร์ดแวร์ เพราะว่ายุคหลังๆมานี้คู่แข่งสมาร์ทโฟนนอกจาก Apple ที่พัฒนาระบบ iOS อย่างก้าวกระโดดแล้ว ก็ยังมี Google ที่ได้เข้าสู่ธุรกิจนี้ด้วยเช่นกันบริษัทจำนวนมากเปลี่ยนไปใช้ระบบปฏิบัติการ Android อย่างเช่น Samsung Sony ไปจนถึงแบรนด์จีนอีกมากมาย เริ่มกินส่วนแบ่งการตลาดมือถือมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่ Nokia ก็ยังไม่เปลี่ยนระบบปฏิบัติการ ถึงแม้ว่าในปี สองพันสิบเอ็ด Nokia จะไปจับมือกับ Microsoft พัฒนาสมาร์ทโฟนตระกูล Nokia Lumia ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows Phone แต่ก็ยังไม่สามารถต้าน iOS และ Android ได้ สุดท้าย Nokia ต้องเสียตำแหน่งผู้นำตลาดให้กับสมาร์ทโฟนที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android นอกจากนี้โนเกียก็ยังมีปัญหาโครงสร้างองค์กรด้วยค่ะ คือภายในเขาก็มีปัญหาหลายอย่างนะคะ ทำให้คนเก่งๆเนี่ยพากันลาออกค่ะ แผนกต่างๆภายในบริษัททำงานไม่ประสานกันไม่สอดคล้องกัน เกิดการแข่งขันภายในนะคะ และยังส่งผลให้การออกสินค้าใหม่ของโนเกียช้าเกินกว่ากำหนดอีกด้วย มาถึงคำถามสำคัญที่หลายๆคนน่าจะอยากรู้นะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยโนเกียทำอะไรอยู่ ยังดำเนินธุรกิจอยู่ไหม แม้ว่าตอนนี้เราจะไม่ค่อยเห็นโนเกียออกโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆออกมาเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเขายังดำเนินธุรกิจอยู่นะคะ แล้วก็ยังมีบทบาทสำคัญมากต่อประเทศฟินแลนด์ ตอนนี้โนเกียได้ผันตัวไปเป็นผู้ให้บริการด้านเครือข่ายโทรคมนาคมค่ะ ซึ่งจะมี สอง หน่วยธุรกิจใหญ่ๆด้วยกันนะคะ หน่วยแรกเลยเนี่ยก็คือ Nokia Networks ค่ะ เขาก็จะทำหน้าที่เป็นผู้ให้บริการเครือข่าย ห้าจี นะคะ ดูแลให้บริการแพลตฟอร์มต่างๆ ในหลายประเทศเลยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะ ส่วนอีกหน่วยหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ Nokia Technologies อันนี้ก็จะทำหน้าที่ออกผลิตภัณฑ์ Consumer Product นะคะ ก็มีหลายอย่างออกมาวางขาย และก็ยังถือ license เทคโนโลยีของ Nokia ด้วย ซึ่งมือถือ Nokia ก็ไม่ได้หายไปไหนเช่นกัน Microsoft ได้ขาย Nokia ให้กับ เอช เอ็ม ดี Global บริษัทสัญชาติฟินแลนด์มารับช่วงต่อ โดย เอช เอ็ม ดี Global เนี่ยได้เซ็นสัญญากับ Nokia Technologies เพื่อใช้แบรนด์ทำโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ตออกมาจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งการพัฒนาสมาร์ทโฟนโนเกียรุ่นใหม่ๆ ปัจจุบันได้ใช้ระบบปฏิบัติการ Android แล้วนะคะ ทาง เอช เอ็ม ดี ทำสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตหลายรุ่นด้วยกัน นอกจากนี้ยังได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนใหม่ด้วยนะคะ ที่น่าสนใจก็คือรุ่น เอ็กซ์ สามสิบ ห้าจี เป็นสมาร์ทโฟนที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา ส่วนประกอบทำมาจากวัสดุรีไซเคิล และที่เรียกเสียงฮือฮามากเลยเนี่ยก็คือการหวนคืนโทรศัพท์มือถือรุ่นปุ่มกดในตำนาน อย่าง Nokia ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ Express Audio มือถือปุ่มกดที่มีช่องเสียบหูฟังไร้สายมาในตัวเครื่องด้วย จากบทเรียนนี้นะคะ ก็ทำให้เรารู้ว่าการปรับตัวให้เร็วให้ทันและเปิดกว้างต่อเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามเลยค่ะ แม้ว่าตอนนี้โนเกียจะไม่ใช่แบรนด์โทรศัพท์มือถือที่เป็น number one ของโลกอีกต่อไปนะคะ แต่เขาก็ได้ผันตัวไปเป็นผู้ให้บริการด้านเครือข่ายโทรคมนาคมอย่างเต็มตัว ซึ่งก็เป็นธุรกิจที่มีความสำคัญมากๆในปัจจุบันค่ะ ครอบคลุมไปในหลายประเทศทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะ นี่ก็นับว่าเป็นก้าวใหม่ที่น่าจับตาค่ะ พร้อมกับช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศฟินแลนด์ต่อไปด้วย
TODAYBizview ความรู้ธุรกิจเพื่อวันนี้